เฉลยแล้วหนึ่งในสอง ORA รุ่นใหม่ที่จะถล่มในไทย Great Wall Thailand เคยบอกใบ้อย่างเป็นทางการแล้วว่า จะมีการนำรถรุ่นใหม่จำหน่ายถึง ห้า รุ่น ทุกคนจะโฟกัสไปที่ซับแบรนด์ย่อย ORA เพราะน่าจะเป็นซับแบรนด์ที่ success เกินคาดหมายที่สุดในเวลานี้ ในไทยยืนยันว่าจะส่ง ORA ใหม่ สอง รุ่น ตอนแรกยังไม่มีใครยืนยันว่าจะขายรุ่นใด แต่ข่าวล่าสุด ยืนยันแล้วว่า ORA หนึ่งในสองรุ่นที่จะมาไทยนั้นก็คือ ora Good Cat จี ที แหล่งข่าวจากแฟนเพจ Car Today ได้เผยภาพ ora Good Cat จี ที แอบมาวิ่งทดสอบงานวิศวกรรมบางอย่างในเมืองไทย ora Good Cat จี ที คือเวอร์ชันสปอร์ตที่มีการตกแต่งดูเร้าใจ และอัตราเร่งที่เร็วกว่า Good Cat รุ่นปกติเล็กน้อย ora Good Cat จี ที จะมีการเปลี่ยนดีไซน์กันชนหน้าที่มีช่องดักลมขนาดใหญ่ขึ้น พร้อมเพิ่มกาบซุ้มล้อ และ aero part รอบคันด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ ติดตั้งสปอยเลอร์ท้าย มีเทคโนโลยีไฟหน้า Full แอล อี ดี พร้อมที่ครอบโคมแบบ Colorful ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วสไตล์สปอร์ต ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยโทนสีดำแดง ora Good Cat จี ที ไม่ได้ระบุตัวเลขแรงม้า แต่ยืนยันว่าทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน หกจุดเก้า วินาที ทำความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แรงกว่า Good Cat ธรรมดา สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับเวอร์ชันจีนจะมีฟังก์ชันพิเศษคือ ระบบบังคับให้รถถอยจอดในที่แคบผ่านแอปมือถือ ระบบจดจำใบหน้าและคำสั่งเสียง ora Good Cat จี ที จะมีจำหน่ายรุ่นเดียว รุ่นระยะทางวิ่งสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ตั้งราคาต่ำกว่า Good Cat ตัวท็อปสุดวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตรเล็กน้อย คาดเดาว่ามาไทยจริง อาจจะขายในราคาที่ต่ำกว่าเล็กน้อยหรือเท่ากันกับ Good Cat ห้าร้อย Ultra ก็ได้ เมื่อรถทดสอบวิ่งในไทยสักขนาดนี้ น่าจะขายไทยเร็วๆนี้ครับ